สวัสดีครับ อยู่ผมครับเกียรติเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องเท่าแก่ใหม่ครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณต่ายพรชัยนิต เมธาวงศ์นะครับ ซึ่งเป็น co-founder ของเพจเพื่อนแท้ร้านอาหารนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ยังเป็น Operation Manager ครับของร้านอาหาร King Kong นะครับ ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องราวของ การบริหารร้านอาหารในภาวะวิกฤตเช่นนี้ครับ ครับน้องต่ายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เกียรติครับ
สวัสดีครับสบายดีนะครับ
ยินดีครับพี่ สบายดีครับพี่
สบายดีนะครับเอามาเราเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยครับเพราะว่า อ่าร้านอาหารเนี่ยหลังจากภาวะวิกฤตเริ่มจากโรงแรมประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของร้านอาหารเลยที่โดนเขาเต็มๆในภาวะวิกฤตอย่างนี้ต้องบริหารร้านอาหารยังไงให้
ครับ อืม
ให้อยู่ได้ก่อนแล้วกันส่วนเติบโตเนี่ยค่อยว่ากันปัจจุบันเนี่ยหลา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 ย
อืม <chuckles> ครับ
ร้านอาหารเนี่ยติดแงกเลยไม่รู้จะทำยังไงจะเดินยังไงครับอ่ะ
อืม ได้ก็ก็แชร์จากประสบการณ์แล้วกันนะฮะเพราะว่าใน
ครับครับ
ในช่วงเนี้ยก็จะมีคนติดต่อปรึกษาเข้ามากันเรื่อยๆแหละเป็นคนรู้จักกันที่เคยสอน
ครับ ครับครับ ครับ
เอ่อแล้วก็ในในแบรนด์ King Kong ด้วยนะครับที่เราทำงานอยู่
ครับครับ ครับ
สิ่งแรกที่แรกที่ได้ต้องทำเลยก็คือว่าเอ่อในเรื่องของการ บริหาร fixed cost ก่อน อันดับแรกอ่ะ
อืมอืมอืม
ในร้านอาหารนะครับเวลา
ครับ
รายรับมันไม่เกิดอ่ะมันจะมีค่าใช้จ่ายตามหลักโครงสร้างมันคือค่าใช้จ่ายคงที่กับค่าใช้จ่ายแปรผัน
อืม อืมอืม
ไอ้ค่าใช้จ่ายแปรผันอ่ะถ้าเราไม่เปิดร้านอ่ะมันก็ไม่เกิดเช่น
อืม อืมอืม
ค่าวัตถุดิบอ่าค่าพนักงานพาร์ทไทม์ค่าน้ำค่าไฟอาจจะเกิดเล็กน้อย
อืมอืม อืม อืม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 
แต่ตอนเนี้ยเราต้องดูแล้วว่าเอ้ยและไอ้ค่าใช้จ่ายคงที่อ่ะเรา
ครับ
ลดละตรงไหนได้บ้างเช่น
ครับ
หนึ่งค่าเช่าพื้นที่เมื่อไม่เกิดรายได้ครับอยากจะแนะนำผู้ประกอบการว่า
ครับ อืม
ลองคุยกับผู้ให้เช่าดูก่อนว่าเฮ้ย
ครับ
ผู้ให้เช่าเขายินดีไหมในการที่จะเวฟค่าเช่าให้
อืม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 
ซึ่ง ของผมก็มีอยู่ทั้งในห้างสรรพสินค้า Avenue Stand Alone ต่างๆแล้วก็คนอื่นๆที่
ครับ ครับ ครับครับ
อยู่ตามตึกแถวคูหาก็มีการเจรจาขอแล้วครับก็ได้กันมาในส่วนหนึ่ง
ครับ ครับครับ อืมอืม
แล้วก็ ถ้าไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยอาจจะได้ส่วนลดอาจจะลดเป็นลดค่าเช่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะครับ
ครับครับ
แล้วก็ถ้าไม่ได้ตรงส่วนลดอะไรเลยอาจจะเป็นการคุยเพื่อขอขยับในการชำระเงิน
ครับ
ออกไปอ่าสิ้นเดือนมีนาขอจ่ายเดือนพฤษภาสิ้นเดือนเมษาขอจ่ายเดือนมิถุนา
อืม อืม ครับครับครับ
ขยับออกไปสองเดือน
อืมอืม
ก็เป็น fixed cost ตัวแรกเรื่องของค่าเช่านะครับ
ครับครับ
fixed cost ตัวที่สองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่
ครับ
เราสามารถลดได้ทันทีเลยแหละเช่นค่าใช้จ่ายที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ ครับ
อาจจะไม่จำเป็นต้องมีในธุรกิจเราก็ได้
เช่น
นะครับหรือเวฟในช่วงนี้ก่อนก็ได้ก็คือเครื่องทำน้ำแข็ง
อื
ค่าเช่าเครื่องล้างจาน
ม อืมอืม
ค่าเช่าระบบ พี โอ เอส
อืม
ค่าเกี่ยวกับการทำความสะอาดล้างแอร์ที่เราลงไว้ทุกๆสองถึงสาม
ครับครับ
เดือน
ครับครับ
เราอาจจะขยับสิ่งเหล่านี้ออกไปเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเกิดขึ้น
ครับครับ
เอ่อตัวต่อมาจะเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าแรงละ
อืม
หลีกเลี่ยงได้ ไหมพยายามหลีกเลี่ยงได้ก็ดีในการที่จะตัดคนออกนะครับ
ครับ ครับ
หลายๆคนน่ะเลือกตัดสินใจกันง่ายๆคือเฮ้ยก็ไม่มีรายได้นี่หว่างั้นกูก็ตัดคนออกเลยแล้วกัน
อืมอืม
จบ
ๆๆเจ็บแต่จบ
เจ็บแต่จบแต่ปัญหาที่จะตามมา
อืม ๆ
ใช่คือว่าถ้าในวันที่คุณจะกลับมาเปิดให้บริการอะคุณจะต้องเสียเวลากับการหนึ่งครับ
อืม
recruit คน
อา ถูกครับ
สองในการฝึก training และสามคือการลุ้นว่าไอ้ที่กูฝึกอยู่เนี่ยจะอยู่กับเราได้อีกกี่วันแล้วจะทำได้ตรงตามสเปคเหมือนคนก่อนๆไหม
ครับ อืม อืม ครับ
ดังนั้นคำแนะนำ
ๆ ๆ
step แรกดีที่สุดก็คือหนึ่งฮะเอ่อพยายามหาช่องทางการทำรายได้ก่อน
อืม
ช่องทางการทำรายได้เช่นทำ Delivery
อืม ๆ ครับ
ในปัจจุบันตอนนี้ก็เริ่มเจอหลายๆคนแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ Frozen
อือฮึ
อ่าเอาอาหารตัวเองเริ่มเข้าในระบบการทำ Frozen
อ๋อ
แล้วก็เริ่มส่งให้กับผู้บริโภค
อ้อๆ อ้อ ๆๆครับ
เพราะลูกค้าช่วงเนี้ยเริ่ม concern แล้วว่าเฮ้ย จะมีเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงวันไหนยังไม่รู้อนาคต
ครับ ๆ
ตัวผู้ประกอบการก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆฉันขายของ Delivery กำลังจะยอดดีอยู่
อืม
ประกาศโป้งขึ้นมาอ้าวเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงสมมุตินะฮะสักเจ็ดวัน
อืม อืม ๆ อืม
shelf life ของวัตถุดิบก็น็อกไปหมดแล้วหลายๆคนก็เริ่มผันตัวเองไปทำ frozen ละ
อืมอืม อืม อ
แล้วก็เริ่มืส่งให้กับ
มคือ คือนอกจากทำดิลิเวอรีแล้วก็เริ่มมอง step ไปเรื่องของ Frozen แล้ว
ใช่เพราะเรา
อ้อ ๆ ๆ ครับ
อยู่ในสภาวะที่ต้องบอกตามตรงว่าทุกคนทุกคนลุ้นว่าเฮ้ยจะประกาศไม่ประกาศ
<chuckles> มันเทา ๆ เนาะ มันคลุมเครือนะ <chuckles>
ใช่มันคลุมเครือเรา
อาๆ ๆ ๆ ๆ
เรามีบทเรียนจากวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วว่าอยู่ดีๆประกาศตอนบ่ายแล้วก็ให้ขายเป็นวันสุดท้าย
ครับ อืม อืมอืม
วัตถุดิบหลายๆคนก็เหลือสต็อกกันแบบบานหมดเลยดังนั้นเราเรียืนรู้แล้ว
อ มอืม อืม ๆ
เราก็เริ่มผันตัวเองไปทำ frozen กันดังนั้น
อื
ลองดูครับถ้า
ม ๆ ๆ
Delivery ได้แล้วก็ลองเคาะตัวเลขดูว่าเอ๊ะรายได้จาก
อืม
Delivery อะครับมันมัน cover ค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนให้เป็นแนวทางแล้วกันว่าเจ้าของกิจการส่วนใหญ่ก็จะมีเงินเก็บในระดับหนึ่งที่มากกว่าพนักงานอยู่แล้ว
ครับ ครับๆครับ ครับ อาแน่นอนครับอืม
คำแนะนำคือรายได้ที่ได้มาตัดค่าใช้จ่ายเช่นค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟและต้นทุนอาหาร
อืม ครับ
ตัดเสร็จแล้วเงินรายได้ที่เหลือครับผม
อืม
ว่ามันไม่ได้เยอะมากหรอกเกลี่ยให้พนักงานให้หมดไปเลย
ครับ อืมอืม
พนักงานมีกี่คนเกลี่ยให้รายวันตามนั้นไปเลย
อืม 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 ๆ
อ่า
เขาได้ได้มีมีแรงได้มีแรงที่จะอยู่กับเรา
เพราะถ้าสมมุติพนักงานเอ้ย
เขาได้มี มีตงมีตังค์ มีรายด้งรายได้เพื่อจะเลี้ยงชีพเขาบ้างเนาะ
ใช่
อา ครับ ๆ อืม
ใช่พยายามประคองส่วนนี้ไปนี่ก็เป็นคำแนะนำอันดับแรกเกี่ยวกับเรื่องตัวบุคคลสองก็คือเอ่อถ้าเราหารายได้ไม่ได้แล้วเช่น
ครับ
Delivery ก็ไม่ได้ทำ Frozen ก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม ครับ
สิ่งที่ทำได้ก็มีในเรื่องของรัฐบาลที่เข้ามาเยียวยา
ครับ
อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของความถูกต้องในระบบละถ้าใคร
ๆ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ก่อนไปตรงนั้นผมถามนิดหนึ่งครับ
ครับ
คำแนะนำเรื่องของการทำ Frozen เนี่ย น่าจะเป็นกลุ่มอาหารประเภทไหนอะไรยังไงครับ ครับ แล้ว แล้วกลุ่ม target ของลูกค้าครับ
ที่ผมเห็นใน ที่ผมเห็นในตอนเนี้ยก็เริ่มมีอาหารไทยในเครือของ
อืม
iBerry Group ก็คือกับข้าวกับปลารสนิยม
อืม อืม ครับ ๆครับ
เริ่มทำแล้วเห็นเห็นไอจีพี่ปาเขาโพสต์อยู่
ครับครับ ครับครับ
เริ่มมีแล้วแล้วก็ ขนมต่างๆ
อืมอืม
ก็เริ่มเห็นละจากคนรู้จักที่ทำมะม่วงก็เริ่มมีสาคูมะม่วง
ครับ ครับ
frozen ข้าวเหนียวมูน frozen
อืมอือ ๆ ๆ ๆ
เอ่อ บางคนทำราเมงก็มีราเมงเอ่อ
อืม
ราเมงบล็อก ราเมงเส้นสดเก็บได้ สิบห้าวัน
ครับ ครับๆๆ
ทุกคนเริ่มผันตัวเอง
อืมอืม
นะครับลองดูครับ ไม่ ไม่เสียหาย ไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะทำได้ เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืมๆ ๆ อา ถูก ถูกถูกครับแต่อย่างน้อยเป็นแนวทางเนาะครับ
แต่ว่าอยากจะบอกว่า มัน อา มันเป็นแนวทางว่าเรามีวิธีดิ้นได้หลาย หลายรูปแบบแหละ
ครับๆๆ
นะครับ อาจจะแบบไม่ต้องติดกรอบเดิมๆ
ครับ ๆ
อ่า แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของพนักงาน
อืม
ถ้าขายช่องทางการขายรายได้มันไม่สามารถหาอะไรเพิ่มเติมได้ละ สิ่งที่
อืม
ที่มันจะต้องทำตัวต่อไปก็คือเนี่ยแหละครับ มาตรการต่างๆของรัฐบาลที่เข้ามาช่วย
ครับ
เอ่อ
อืม
ใครอยู่ในระบบประกันสังคมมันก็จะเข้ามาตรา สามสิบสาม
อืม ๆ
ซึ่งก็ลองยื่นเอกสารดูครับถ้าเราเป็นรูปแบบร้าน
อืม ๆ อืม
จ่ายประกันสังคมให้เด็กถูกต้องก็ออกจดหมายให้เขาซะว่าธุรกิจเราหยุดให้บริการตามที่รัฐบาลสั่ง แล้วก็ช่วยเขาในการดำเนินงาน
อืม ๆ
แต่ข้อเสียหนึ่งอย่างก็ ก็ต้องบอกตามตรงใน ในพวกผมในเชนเลยลองก็คุยกันว่า
ครับ
เฮ้ย
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
จะ หกสิบ วันหรือจะ เก้าสิบ วัน แล้วก็จะได้วันไหน
อืม ๆ อืม ๆ
คนก็รอลุ้นกัน เอ๊ะ มันก็มีนโยบายช่วยแหละ แต่มันไม่ชัดเจนเรื่องวันที่จะได้เงิน
ครับ อาๆๆอา
ครับ แต่อย่างน้อยก็ยื่นไปก่อนแล้วกัน
ๆ ๆ ๆ เพราะเพราะตอนแรกมันออกมา
นะครับ แล้วก็
ร้อยยี่สิบ วันเนาะ ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เขยิบมา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
อ่า
ที่ ที่ เก้าสิบ เก้าสิบ วัน
ใช่ อันนี้จะมี
อาๆครับๆ
จะมีหลายอย่างนิดนึงจะมีในเรื่องของมิติ
อืม
มิติในเรื่องของกฎหมายเดิมที่มีอยู่ถ้า
อืม
เอ่อ ตกงาน เพราะว่านายจ้างบอกว่า
อืม
เฮ้ย ยูเซ็นใบลาออกเลย ถ้าคุณเซ็นใบลาออกปุ๊บ
อืม
คุณไปเอาประกันสังคม
อืม
คุณก็จะได้เงินก้อนหนึ่งเป็นระยะเวลา
อา
หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
อา ใชๆ
อ่า มัน่ก็จะมีเรื่องอย่างนี้
ๆ ๆ ครับๆอืม
นะครับอ่ะ ก็แล้วแต่ว่าอยากเข้ามาตราไหน
อื
นะฮะแต่ก็ถ้าตรงนี้ก็คือหนึ่งเรื่อง
ม ๆ ๆ ๆ ครับ
เรื่องที่สองคือของยังชีพ มันเป็นมุมเล็กๆนะครับเช่นมาม่า
อืม อืมอืมอืม
ไข่ไก่ ปลากระป๋อง
อืม
หลายๆคนที่ผมรู้จักก็เริ่มมีกันแล้วนะฮะ แบบซื้อมาม่าแจกน้อง
อืม
ซื้อไข่ไก่
อืม
ซื้อปลากระป๋องแจก ซื้อข้าวสารแจก
อื
อย่างน้อยเด็กอ่ะ
ม ๆ ๆ
บางคนกลับต่างจังหวัดไม่ทัน
อืม อืม
โดนล็อกดาวน์เรียบร้อยแล้วอยู่กรุงเทพ
อืม
ค่าห้องก็ต้องเสีย อ่ะ ดังนั้นค่าครองชีพเรา
อืมๆรายได้ก็ไม่มีเนาะ เออ
ไม่มี ดังนั้นช่วยกันในลักษณะแบบนี้ก็อาจจะพอได้
อาๆครับ
หรือวัตถุดิบที่มีภายในร้านก็ cooking แล้วก็แจกเด็กไป
อื มๆ อย่างน้อยเขาก็มีได้ ให้ได้กินเนาะ ได้ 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 ได้เลี้ยงชีพเขาอะเนาะ ครับ อืม
ใช่ แล้วก็เป็นแนวทางในอนาคต
ครับ ครับ
ถ้า ถ้าสมมุติว่าวันที่หนึ่งพฤษภาเปิดได้
อา ภาวนาให้เปิดได้ครับ
เราอาจจะ ใช่ <chuckles>
<chuckles>
เราได้แต่ เออ นะ ในมุมหนึ่งนะพี่เกียรตินะ
เออ ๆ ๆครับ ๆ อืม
ก็ ถ้าสมมติวันที่หนึ่งพฤษภาเปิดได้ตามหลักแล้วเราจะไม่ได้ให้พนักงานมาเริ่มหนึ่งพฤษภาอยู่แล้วแหละเราอาจจะต้องให้มาเริ่มอ่ะโทษทีอ่ะถูกแล้วไม่ให้มาเริ่มหนึ่งพฤษภาเราจะให้มาเริ่มประมาณสักยี่สิบแปดเมษา
อืมอืม อืม อืม อืมอืม
ยี่สิบแปดมาเพื่อ
อืม
Big Cleaning ยี่สิบเก้า
ปรับโน่นนี่นั่น เออ
รับของทำความสะอาด
ครับ ครับ
อ่าเตรียมของ
ครับ
สามสิบ test run นิดหน่อยและหนึ่งขาย
ครับครับ
เอ่อการเตรียมตัวก่อนวันที่เราจะรู้ว่าเราจะเปิดร้านก็คือหนึ่งฮะให้ลองเช็คก่อน
อืม อืมอืม
ว่ามีพนักงานคนไหนยังจะทำงานอยู่กับเราอันนี้ก็ต้องบอกตามตรง
อืม อืม อืมอืม
บางคนที่ไม่มีรายได้ปุ๊บอาจจะเฮ้ยอยู่บ้านเลยขายน้ำขายข้าวอยู่บ้านเอ้าอยู่ได้นี่หว่า
อืม อืมอืม ครับ
ไม่กลับมาละ
อืมอืม
บางคนใช้พนักงานต่างชาติปรากฏกลับประเทศไปอ่ะลาวพม่าปุ๊บเข้ามาไทยต่อไม่ได้แล้วตอนนี้
อืม อืมอืม ครับ ครับ อืม
อ่าดังนั้นคุณอาจจะไม่มีพนักงาน
อืม
ดังนั้นประมาณช่วงก่อนเปิดร้านสักห้าวันเจ็ดวันนะฮะอยากให้เช็คก่อนว่าคนไหนกลับมาได้ไม่ได้
ครับ อืม เช็กเสียงน้อง
แล้วก็
ๆ หน่อยว่าเขาอยู่ไหน ทำอะไรยังไง แล้ว แล้วถ้าเปิดมาแล้วเขายัง อ่า welcome ที่จะมาร่วมงานกับเราอยู่หรือเปล่าเนาะ ครับ อืม
ใช่เช็คให้ชัวร์ก่อน
ครับครับ ๆ
นะครับแล้วก็เอ่อตอนตอนมาเริ่มงานนะครับถ้าสมมุติเป็นเคสที่ดีมากและน่ารักมากคือทุกคนกลับมาเริ่มงานหมดเลยก็ต้องบอกตามตรงว่ารายได้อาจจะไม่ได้กลับมาทันทีเหมือนเมื่อก่อน
อืมอืม อืม อืมอืม
ทุกคนคงวางจำนวนพนักงานไว้สำหรับรายได้ก่อนจะเกิดวิกฤต
อืม อืม
แต่เมื่อเกิดวิกฤตเสร็จแล้วหลังจากจบวิกฤตรายได้มันไม่ได้กลับมาทันที
อืม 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 มันไม่ได้เหมือนเดิมก่อนไม่ได้เหมือนเดิมก่อน
หลายหลายคนจะมอง
ก่อนที่เกิดวิกฤตถูกเปล่า เออ มัน
ใช่
ใน ในมิติของ ของคนที่จับจ่ายก็คิด คิดเหมือนกันนะ แล้ว แล้วเงินที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ย มันก็ไม่ได้ โฟลว์ เหมือนแต่ก่อนเนาะ อา อา
ใช่
ครับ อืม
ครับก็คำแนะนำคือพอผมก็มีการคุยกับน้องๆหลายๆคนเป็นร้อยๆคนทุกคน
ครับ ๆ
เห็นตรงกันหนึ่งอย่างว่าไม่เป็นไรพี่ช่วยๆกันทุกคนไปพร้อมๆกัน
อืม อืมอืม
ก็กลายเป็นมีเด็กยอมหั่นวันทำงานตัวเองลง
อืม อืมอืม
จากสามสิบวันปกติเอ้ยเดือนนึงทำสามสิบวันเหลือทำคนละสิบห้าวันแต่ให้ทุกคนได้เงินเฉลี่ยไล่ๆกันหมด
ครับ ครับครับ อืม ก็เห็นน้ำใจอะเนาะอื
อย่างน้อยก็รอด มันก็จะเห็นน้ำใจก็จะเห็น
มๆ ๆ ครับ
สปิริตของทีม
ครับ ๆ อืม
ก็เราก็โอเคถ้าเด็กโอเคกับโมเดลแบบนี้
อืม
เราก็จะทำแบบนี้ไปและในวันที่ยอดขายเราก็ค่อยๆโตขึ้น
ครับ
เราอาจจะค่อยๆขยับจากสิบห้าวัน
อืม
ลดลงวันทำงานลดลงไปสิบห้าก็ลดเหลือแค่สิบดีขึ้นลดลงเหลือห้าแล้วในที่สุดก็กลับมาเป็นปกติ
ครับ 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 ครับ
เราก็จะไม่ได้เสียเด็กๆอะไรไปเลย
อืม ๆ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 
นะครับก็ก็อยากให้หนึ่งนะถ้าวันที่จะเปิดร้านก็เช็คคนก่อนล่วงหน้าสักห้าถึงเจ็ดวัน
อืมๆ
แล้วก็วางตารางให้ดีๆ
ครับ
ในการเตรียมเปิดร้าน
ครับ
นะครับแล้วก็ลองคุยกับเด็กให้เคลียร์เลยครับว่าตอนแรกเรารายได้ไม่ได้คาดหวังว่าจะกลับมาทันทีดังนั้นอาจจะขอลดวันทำงานลง
อืม อืม ๆ ๆ โอเค
นะครับในช่วงแรกก่อน
ผม ได้ครับ ผมถาม ถาม ถามแทรกเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มประเด็นเข้าไปหน่อยหนึ่ง ในมิติของ ของสมมุติต้องเปลี่ยนตัว Business Model บางอย่าง ณ ปัจจุบันอาจจะขายหน้าร้าน แล้วก็มากระโดดเข้ามาในโหมดของที่เป็นของ Delivery อะนะครับ เราจะไม่คุยใน
ครับ
ในประเด็นของมิติ ที พี แต่ แต่ผมจะอยากคุยในมิติเรื่องของการวางโครงสร้าง
อืม
Structure ราคงราคากับ กับคุณต่ายหน่อยครับ ว่า ว่ามันควรจะวางราคาในรูปแบบไหนยังไง
ครับ
วาง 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 cost ยังไงครับในตรงนี้ครับ
ก็ถ้าไม่ยากเลยก็วางปกติ Food Cost เรา
ครับ
ร้านอาหาร Food Cost จะโครงสร้างรวมจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
นะครับแต่ในแต่ละหมวดมันจะแบ่งออกเป็นสามหมวดหลักคือ Food Cost ประมาณ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก้อนหนึ่งสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก้อนหนึ่งและห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก้อนหนึ่ง
ครับ
ตั้งเหมือนเดิมได้ทั้งหมดครับแต่แค่เวลาคิดต้นทุน
ครับ อืม
เอ่อจะคิดสามสิบห้าก็บวกเพิ่มเข้าไปอีกส่วนหนึ่งในค่า จี พี สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
อืม อืมๆๆ
อ่าปกติจะตั้งให้ Food Cost ราคา Food Cost มีอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ราคานี้เอาแฝงต้นทุนตรงนี้เข้าไปด้วยราคามันอาจจะสมมติเคยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
ครับ อืม ครับ
อาจจะได้กำไร หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะต้องถีบขึ้นไปอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
อืมอืม
อ่ามันก็จะได้ cover กับโครงสร้างของตัวค่าส่ง delivery
อื
บางที่อาจจะเคยมีปัญหาในเรื่องของแบบเอ้ยยูไม่สามารถปรับราคาได้นะยูเคยขายของกับเรา
ม ๆ ครับ อืมราคาเท่านี้
ราคาหน้าร้านกับราคาในแพลตฟอร์มต้องราคาเดียวกัน
ครับ ครับ
ก็เล่นไม่ยากก็แค่สร้างเมนูใหม่ไปเลยอ่า
อืมอืม
ก็ก็ไม่มีหน้าร้าน
ๆ อืม
เมนูพวกนี้ไม่มีหน้าร้านแต่เมนูพวกนี้อยู่ในแพลตฟอร์ม
อืม
Delivery
อื
ครับก็แค่นั้นเองแล้วก็ระวังเรื่องค่า
ม ๆ ๆ ๆ
packaging แฝง
อ
เพราะตอนที่เราขายหน้าร้านมันเป็นนั่งทานมันไม่มีกล่องไม่มี
ืม อืม ๆ อือ ๆ ๆ อืม
นะ
อือๆ
ก็ก็อย่าลืมพวกค่าใช้จ่ายพวกนี้ด้วย
ๆ ๆ ครับ ก็คำแนะนำก็คือว่าเราก็ดู Food Cost ปกติ แล้วก็ Add on เข้าไปในแบบลักษณะของ จี พี อีกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าตัว
ได้ครับ
ตัว ตัว cost ก็จะกลายเป็นสักประมาณ ห้าสิบ ถึงประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่แต่แต่ว่าพอโครงสร้างนี้ปุ๊บต้องกดใช่แล้วก็ต้องกดลงมาใหม่นะครับกดให้กลับไปเข้าอยู่ในสัดส่วน
ผมผมผมเข้าใจถูกไหม? อืม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม
อืม ทำไมครับ ทำ ทำไม ทำไมต้องทำงั้นครับ?
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเราบอกว่าเราเอ้ยโครงสร้างต้นทุนเราเคยอยู่ที่ประมาณสามสิบแล้วเราบอกว่าเอ้ยแพลตฟอร์มมัน
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างนั้น
ครับ
food cost ของเราทั้งหมดอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายมันก็ไม่ได้ต่างกับการที่เราตั้ง
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปเจอแพลตฟอร์มข้างนอก ยี่สิบ
อืม อืมโอเค
อ่าเราต้องการให้ต้นทุนอาหารบวกค่าจัดส่ง
ครับ อืม ครับ
ไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ๆ ๆ ๆ โอเค
อืมดังนั้นเราต้องกดทุกอย่างรวมมาให้หมด
ก็คือเรา ครับ นั่น นั่นหมายความว่า คำว่ากดเนี่ย คือ คือ คือเรา เราไปกดในเรื่องของวัตถุดิบเหรอ หรือว่าเรา เราได้กลมๆขึ้นมาแล้ว
ไม่ครับ
แล้วก็มา มาทำให้เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยไป adjust เรื่องของตัวราคาขายเอา
เราไป adjust ราคาขายอีกทีหนึ่งสมมติเราจะขาย
อ๋อโอเค โอเค
กาจานเนี้ยหนึ่งร้อยบาทแล้วเราโดนค่า
ครับ ครับ
จี พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือโดนสักสามสิบบาทอ่ะ
อืมๆ อืม ๆอือ
เราก็แค่เซ็ตราคาใหม่เป็นราคาหนึ่งร้อยสามสิบ
ๆ อืม
กว่ากว่า
อื
เอ่อ
ม ๆ ๆ ๆ โอเคๆ
เพราะถ้าหนึ่งร้อยสามสิบพอดีมันก็จะไม่ใช่โดนแค่สามสิบบาทค่า จี พี เพราะมันก็ต้องคิดโครงสร้างใหม่เป็น
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณหนึ่งร้อยสามสิบ
อื
มันอาจจะโดนอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าบาท
ม ๆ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  โอเคๆโอเคนะ
สี่สิบบาท
ผมผมเข้าใจว่าหลาย
นะครับ
หลายคนน่า น่าจะเห็นไอเดียตรงนี้อะนะครับ ก็คือ
ครับ
Food Cost เราอยู่ที่เท่าไร ก็ fix ไว้เท่านั้นนะครับ มีตัวแปรอื่น ๆ ใหม่เข้ามาก็ไปบวกเข้าไป แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็ต้องทำสมการกลับมาให้ Food Cost เราอยู่ที่เท่าเดิม ราคามันก็จะขยับไป
ใช่ครับ
ไป ไปตามเรตของตรงนี้เอง ก็สมการเนี่ยแหละ ตรงมาตรงไปเลยนะครับ อืม
ใช่ครับ
ๆ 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 ๆโอเค
ไม่ไม่ไม่ยากบางคนก็อย่าเพิ่ง กังวลมากกับแบบเฮ้ย <tsk> เดี๋ยวคนจะซื้อไหมนู่นนั่นนี่
ครับ
นะครับ ก็สุดท้ายแล้วเวลาเราสั่งของ Delivery อะครับ <clears throat> ถ้าของมันราคาถูกกว่าค่าส่ง
อืม
เราก็จะไม่สั่ง
อืม
หลายๆ คนที่มีปัญหาในในบางแพลตฟอร์ม
อืมอืม
ราคาถูกมากเลยอุ๊ยแต่ค่าส่ง
อืม
หกสิบ บาท แต่พอเข้าไปดูอีกแพลตฟอร์มหนึ่งอุ๊ย
อืมอืม อืม
อาหารราคาประมาณนี้อุ๊ยแต่ค่าส่ง สิบ บาทอ้าวก็ก็ไปเลือกแพลตฟอร์มนั้น
อืม
แต่เกลี่ยราคาแล้วมันไม่ได้ต่างกัน
อืม อืม อืมอืมอืม
อ่าเพราะว่าคำว่าค่าจัดส่งมันคือสิ่งที่มันไม่สามารถจับต้องหรือกินได้
อืม
คนก็เลยรู้สึกว่าถ้าโดนค่าไอ้เนี่ย
อืม อืม
สูงๆอะ
อืม
มันจะไม่ค่อย happy สักเท่าไร
อืมคือก็
มันก็เลยเป็นเทคนิค
อืม อืมอืม
อ่า
ๆ ๆ
ในการในการทำแพลตฟอร์มอะไรต่างๆ
อืม ๆ ๆ โอเค ยัง ยังมีมิติในประเด็นไหนครับที่ ที่ ที่บีบันในฝั่งของร้านอาหารเจอแล้ว แล้ว แล้วเป็น เป็น พ็อยนต์ ที่อยากจะให้พรรคพวกเพื่อน ๆ เนี่ยได้ตระหนัก แล้วก็ลองเข้าไปดูในมิติตรงนี้เพิ่มครับ
ครับ เอ่อมันเป็นในเรื่องของคำว่าไม่ไหวอย่าฝืนมากกว่า
อืม อืมอืมๆ
อ่า วันเนี้ยก็ไปเจอพี่คนหนึ่งมาเพิ่งสร้างร้านเสร็จต้นมีนาเลยแล้วก็เริ่มเปิดประมาณวันที่สิบหก
ครับ โอ้ โอ้
เปิดปุ๊บปิดปั๊บวันที่ยี่สิบเอ็ด
โอ้โฮ เออๆ
ก็ก็ก็บอกเขาตามตรงเมื่อกี้ว่าแบบเฮ้ยพี่
ๆ น่าเห็นใจเลยเออ
พนักงานมีอยู่สี่คนแล้วก็ต้องอยากประคองไว้ก็บอกว่า
ๆเออ อืม
ก็ไม่ไหวไม่ไหวพี่จะฝืนทำไมอะพี่ขายกะเพรากล่องละยี่สิบบาท
อืม
อา
อืม
ให้เลยว่าได้กำไรอย่างมากกล่องละสิบบาทพี่ขายร้อยกล่องพี่เพิ่งได้หนึ่งพันค่าแรงเด็กคนละสามร้อย
อืม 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 อืม
แล้วพี่จะมีจะมีคนซื้อจริงเหรอหรืออีกอย่างหนึ่งคือพี่ฟรีซตัวเองไปเลยดีกว่าไหม
เหลืออะไรอา อาๆ อืม อืม
อาแต่ถ้าสมมุติว่าพี่ไม่อยากฟรีซเพราะว่าอยากจะอุ้มเด็กอย่างงั้นก็ใช้โมเดลแบบที่ผมบอกเลยว่า
อืม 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 อืม
ขายเท่าไรเด็กเอาเงินตรงนั้นไปให้หมด
อื
อาก็คือสมมุติลงทุนไปห้าร้อยบาท
ม ๆ ๆ ๆ อืม
ขายได้สองพันบาทยูเอาห้าร้อยมาคืนฉันและอีกพันห้าร้อยยูไปแบ่งกันเอง
อืม อืม อืม
อาอย่างน้อยได้มากได้น้อยแต่เด็กก็ยังได้
ๆ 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 อืม ๆ เด็กก็อยู่ได้เราเราก็มีทุน
ฉะนั้นแบบใคร
โฟลว์ อยู่ครับ อืม
ใช่ก็สุดท้ายคือแบบไม่ไม่ไหวอย่าอย่าฝืนเลยดีกว่าบางคนพยายามแบบ
อืม อืม
เฮ้ยไม่ได้เว้ยต้องดิ้นรนทุกคนบอกว่าเฮ้ยต้องสู้ต้องสู้สู้ใหญ่เลยแบบดิ้นแทบตายเลยคิดเมนูใหม่สั่งของวัตถุดิบซื้อ
อืม อืม
packaging รักโลกนู่นนั่นนี่
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วกลายเป็นสิ้นเดือนมาตัวเองเจ็บหนัก
อืม
หนักกว่าเดิมก็ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรสู้เก็บแรงตัวเองณตอนนี้ไปคิดเมนูไปวางแผนในอนาคตว่าเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้ามันคือหน้าฝน
อืม ครับ อืม อืม
ช่วงนั้นน่ะยูจะทำอะไรกับหน้าฝนวัตถุดิบอะไรที่ในช่วงนั้นน่ะมันจะราคาถูก
อืม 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 อืม
แล้วจะครีเอทิฟมาแล้วไปคาดการณ์พฤติกรรมผู้บริโภคในอีกสามเดือนข้างหน้าว่าเฮ้ย
อืม อืมๆ
พฤติกรรมคนตอนนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าสมมุติวันที่หนึ่งพฤษภาร้านเปิดได้
ครับ ครับ
อ่ามีคนกลุ่มเรียกว่ากลุ่มระดับกลางระดับกลางเนี่ย
ครับ
จะยัง spend เงินได้ไม่หนัก เพราะว่าหลายๆคนก็โดน without pay ไปเดือนครึ่ง
อืมอืม
ดังนั้นกำลังจับจ่ายในเดือนพฤษภาเนี่ย
ๆ อืม
มันจะไม่คล่องมาก
อืม
เพราะอีกหนึ่งเหตุผล
อืม อืม
ก็คือว่า chain restaurant เขาก็เตรียมโปรโมชั่นทุกอย่างรอไว้แล้วแหละ
ครับ อืมอืม
ผมก็เชื่อว่าสุดท้ายนะ ทุกอย่างกลับมาได้ปุ๊บ
อืม
chain ต้องแย่งสื่อในตลาด แย่ง ad Facebook แย่งสื่อทีวีต่างๆ
ครับ ครับ
เขาก็จะวิ่งเข้าแพลตฟอร์มพวกนั้นหมด ดังนั้นคุณก็เหมือนก็ถ้าเป็น
ๆอืม
เอส เอ็ม อี จริงก็ต้องรออีกอะ รออีกหนึ่งเดือน
อืม ๆ <chuckles> อา
ดังนั้นคุณก็ต้องวาง cash flow ไว้ให้ดีๆว่า เฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ๆ ๆๆอา
ซึ่งผมว่ามัน มันคือเรื่องจริง
จ้ะอา ๆแน่นอนๆ
อยู่แล้ว
ๆ อา ๆ ๆ ถูกครับ
ใช่แล้วกว่าสภาพคล่องเงินแต่ละคนมันจะแบบลื่นๆได้ ก็สมมุติถ้าเปิดพฤษภาก็สักประมาณกรกฎาครับ
อืม
เริ่มที่จะรู้สึกว่าแบบฉันจะเริ่มจ่ายเงินกับ emotional คือความรู้สึกละ ว่าแบบเฮ้ยฉันอยากนั่งคาเฟ่บรรยากาศดีๆ
อืมๆ
อยากถ่ายรูปละ
อืมๆ อืม
จะเริ่มกลับมาประมาณนั้น แต่ก็ ก็ไปโดนหน้าฝนอีก
ครับ
จะยังไงต่อ
ผมผม ผม ผมถามแบบตรง ๆ แทง ๆ เลย Worst case ที่สุดถ้าสมมุติว่าวิกฤตเนี้ยมันไปยาวถึงประมาณนู่นน่ะ
ครับ
ก กรกฎา สิงหา กันยา มันจะเกิดอะไรขึ้นกับใน ในตลาดของธุรกิจร้านอาหาร
ผมว่าก็ที่คิดไว้อยู่แล้วก็คือหนึ่ง น่าจะมีเจ๊ง เจ๊งเลยอะ เจ๊งจริงๆอะเยอะ
อืม อืม
เพราะต้องบอกว่าตามตรงที่คุยกับหลายๆคนนะครับ
ครับ
ที่ไม่ใช่มีแค่ สามสี่ สาขา มีมากกว่านั้นขึ้นไปอะ
อืมอืม ๆ ๆ
เริ่มมีคำว่ากู้ละ
อืม ๆๆ
เริ่มมีคำว่ากู้เข้ามาละ แสดงว่าแบบเฮ้ย
อืม ๆ
แต่ละร้านเนี่ยเปิดมาแบบบางคนเปิดมา ยี่สิบ กว่าปี บางคนเปิดมาหกเจ็ด
อืม
ปี
อืม
ไม่เคยเจอสภาวะแบบนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แย่มาก
อืม อืมๆ
ดังนั้นอาจจะมีคนระดับร้านอาหารระดับกลางอะล้มได้
ครับ ครับอืม
พอร้านอาหารระดับกลางคือร้านที่แบบกำลังขยายสาขาอยู่ เงินได้มาต่อยอดสาขาได้มาต่อยอด
อืมๆ ครับ ครับ
พอขาดสภาพคล่องปุ๊บพนักงานมันเยอะ
ๆ อืมอืม
เราอาจจะเจอระดับกลางล้ม
อืม
ส่วนระดับเล็กเนี่ย ผมถือว่ายังโชคดีตอนที่ว่าเพราะ เพราะเราเล็ก เรามีหนึ่งสาขา
อืม
คุณแบกต้นทุนน้อย
อืม อืม อืมๆ
นะครับ ร้านเล็กก็ถือว่าคุณอาจจะได้ ได้วัดกันในเรื่องของศักยภาพแล้วว่าแบบถ้าในวันที่กลับมาได้เนี่ย
อืม
อ่ะ คุณจะแข่งขันกับร้านอื่นยังไง เพราะทุกคนจะเหมือน set zero หมด
อืมอืมๆ
เหมือนเกมกระดานเนี่ย
อืม
เริ่มใหม่กันหมด
อืม
คนที่เคยมีเงินเป็นถุงเป็นถังก็
อืม
ก็ไม่มีแล้วเหมือนกัน
อืมๆ
ดังนั้นมันคือโอกาสที่อาจจะเจอยักษ์ตัวเล็กๆ
ครับ ครับ
พอจบตรงนี้ปุ๊บ คุณเตรียมการบ้านมาดี
อืม
คุณรู้แล้วว่า เฮ้ย เทรนอะไรมันน่าจะมาในช่วงเดือนแปด
อืม
เดือนเก้า เดือนสิบ ซัดมาเลย
ครับ
กลายเป็นคนแรกในตลาด คุณก็อาจจะดังขึ้นไปได้เลยในคนเดียว
อืม ๆ ๆ ๆ โอเคครับ เราก็น่าจะได้เห็นแนวทางนะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการร้านอาหารในภาวะวิกฤตอย่างนี้นะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ ประเด็นที่น้องต่ายแนะนำก็คือกลับไปดูในเรื่องของพวกคอร์สต่าง ๆ นะครับ สุดท้ายครับอยากให้ฝากแรงบันดาลใจนะครับ
ครับ
แล้วก็กำลังใจผ่านไปยังเพื่อน ๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารก็ดีครับ เอส เอ็ม อี ก็ดีนะครับ วิกฤตอย่างนี้ครับ เราจะก้าวผ่านมันไปได้ยังไงครับ
ก็ถ้า ถ้าให้กำลังใจผมว่าหลายๆคนคงจะได้รับแรง แรงบันดาลใจและกำลังใจผมว่าได้รับมาเยอะแล้วแหละ
ครับอืม
สุดท้ายทุกคนก็จะเริ่มรู้แล้วว่าจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ทุกคนคงเครียดกันหมดว่า
อืม
จะเอายังไงดี แต่วันเนี้ยคุณยังอยู่ได้ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่อง
อืม อืม อืม
ที่จะแบบเอ้ยไปต่อไม่ได้แล้วแหละ มันมาถึงจุดนี้ทุกคนต้องเรียนรู้จากการปรับตัว
ครับ ครับ
ยังไงมนุษย์ก็คือคือสัตว์ชนิดหนึ่ง
ครับ
เหมือนกัน ทุกอย่างต้องรู้กับการปรับตัว
อืม
เราหลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
เราจะมางอมืองอเท้ารอคนอื่นมาช่วยไม่ได้
ครับ อืมอืม
สุดท้ายต้องใช้เอ่อสติให้ดีๆว่าแบบเออเราจะต้องทำยังไงต่อ
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งไม่ไหวก็อย่าฝืนก็แค่ปิดปิดไปเลยชั่วคราว
อืม อืม
แล้วทิ้งนิ่งๆไว้ให้กระแสเงินสดอยู่นิ่งๆไว้ดีกว่าไปดิ้นและยิ่งพันตัวเอง
อืม อืม อืม
แล้วก็กลับมาเซตระบบของตัวเราเอง
อืม อืมอืม
วางแผนการตลาดในอนาคตว่าเราจะทำอะไรดี
อืม อืม
เพราะตอนเนี้ยทุกๆคนก็มัวแต่จะทำณตอนนี้
อืม อืม
ก็ก็เข้าใจว่าบางคนคือพยายามดิ้นอยู่
อืมอืม
และซึ่งดิ้นแล้วอาจจะเกิดผลดี
อืมอืม ครับ
แต่ถ้าเราดิ้นแล้วไม่เกิดผลดีคืออยู่นิ่งๆเพื่ออนาคต
อืม
ดีกว่า
ครับ
นะครับ
อ่ะ โอเค ได้ครับ วันนี้เราก็ได้แนวทางนะครับจากน้องต่ายเพื่อนแท้ร้านอาหารนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆร้านอาหารครับ
ครับ
ได้ ได้ฟังแนวทางนี้ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับร้านอาหารของท่านนะครับ ได้ประโยชน์อะไรยังไงก็ทักมาทางเถ้าแก่ใหม่นะครับ หรือไปทางเพื่อนแท้ร้านอาหารได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณน้องต่ายมากเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีมากครับพี่เกียรติขอบคุณครับ
และสำหรับทุกท่านครับ ช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้ครับ เถ้าแก่ใหม่ก็จะพยายามนำผู้เชี่ยวชาญนะครับ ตามคนที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละศาสตร์ในแต่ละด้าน มาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกท่านนะครับ ด้วยวัตถุประสงค์เดียวครับ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ไม่ว่าท่านมีโอกาสได้ดูคลิปไหน อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างเล็กๆน้อยๆครับ หวังครับว่าความรู้เล็กๆน้อยๆจากพวกเราครับ จะช่วยทุกท่านผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ แล้วเราจะสู้โควิดและชนะโควิดไปด้วยกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ สู้ไปด้วยกันครับ